สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ YSL Y ที่โด่งดังเขาออกตัวใหม่ล่าสุดมาค่ะ เรียกว่า YSL Y Eau Fraiche นุ้ยจะมาเปรียบเทียบกับทั้ง EDT EDP นะคะว่านุ้ยชอบกลิ่นไหนมากที่สุดค่ะ กลิ่น YSL Y Eau Fraiche นะคะ ออกมาปีนี้เองค่ะ เป็นรุ่นน้องใหม่ล่าสุดนะคะก่อนหน้านี้เขามี Eau de Toilette นะคะ อันนี้ เมื่อปี 2017 แล้วปี 2018 เนี่ยก็มี Eau de Parfum ส่วนปีที่แล้ว 2019 มี YSL Y Live ที่นุ้ยชอบน้องใหม่ล่าสุด YSL Y Fresh All Fresh ก่อนนุ้ยเรียกว่า Fresh ละกันนะคะ โน้ตเขาก็จะคล้ายๆกับตัวรุ่นพี่นะคะ สิ่งที่เขาเพิ่มเข้ามาเนี่ยนุ้ยคิดว่าเป็นตัวลาเวนเดอร์นะคะ top note จะมีมะนาวแล้วก็ขิงพริกไทย middle note เนี่ยจะมีเจอราเนียมลาเวนเดอร์มิ้นท์นะคะ แล้วก็ juniper berries ค่ะ base จะมี cedar แล้วก็ olibanum olibanum เนี่ยเขาบอกว่ากลิ่นจะออกแนว balsamic spicy lemony นะคะ กลิ่นขึ้นมาแล้วอ่ะค่อนข้าง fresh สะอาดเลย เดี๋ยวด้านนี้นะคะนุ้ยจะฉีดตัว EDT เอาไว้ด้วย EDP นี่จะฉีดไว้ตรงนี้นะคะ ส่วนตัว Live เนี่ย ตอนที่นุ้ย test นุ้ยใช้จนหมดแล้ว นุ้ยเลยไม่มี test หน้ากล้องให้เพื่อนๆดูนะคะ เปิดมานะคะกลิ่นเขาค่อนข้างคุ้นเคยแบบสะอาดสะอาด มีความเป็นขิงนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นมิติของขิงที่แบบ ที่ชัดเจนมากอะ่ะ คือถ้าเทียบกับตัว Nishane Ani นะคะ ที่นุ้ยชอบนะคะ รีวิวไว้ตรงนี้นะคะ อันนั้นจะมีความเป็นขิงที่มีมิติที่จริงที่สุดเท่าที่นุ้ยเคยลองมา อันนี้มันจะมีบางส่วนที่เป็นขิง นุ้ยก็เลยไปลองตัดขิงที่บ้านมันดู แล้วก็ดม รวมทั้งลาเวนเดอร์ด้วย เพื่อมาเปรียบเทียบกับกลิ่นนี้ ก็โอเคเขามีความเป็นขิงจริง แล้วก็ใสสะอาดนะคะ มีความเป็นมะนาว ในส่วนตัวนุ้ยรู้สึกว่าตอนเปิดอะขิงจะนำกว่ามะนาวอะค่ะ ส่วนของทั้ง EDT และ EDP เนี่ย มันจะเป็นความหวานข้น อันนี้จะเป็นหวานใสๆ อันนี้จะเป็นหวานข้นๆ บวกขิง กลิ่นมะนาวความหวานเนี่ยจะเข้มข้นมากกว่าของตัว All Fresh All Fresh เนื่องจาก Lavender รู้สึกว่ามัน blend มาตั้งแต่ต้นอยู่แล้วอะ่ะ มันให้กลิ่นเนี้ยมันออกแนว forgery มากกว่า 2 ตัวนี้ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกถึงความเป็น aromatic ด้วย มันไม่ค่อย relax เท่าไหร่อะค่ะ ไอตัว Fresh อะจะให้ความรู้สึกแบบ airy มากกว่า แล้วเดือนหน้านะคะนุ้ยจะเปิด Membership ทาง YouTube นะคะ นอกจากคลิป 3 คลิปที่นุ้ยลงทุกอาทิตย์แล้วเนี่ย Membership จะได้ชมคลิปพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไลฟ์หรือว่าสามารถ Request ให้นุ้ยทำคลิป นุ้ยก็จะให้ Priority เพิ่มเป็นพิเศษนะคะ และที่สำคัญเนี่ย Member คนไหนอยากจะร่วมไลฟ์พร้อมกับนุ้ยนะคะ ก็มีโอกาสทำด้วยค่ะ รอติดตามชมรายละเอียดได้เลยนะคะ เริ่มต้นที่ 50 บาทเท่านั้นเองค่ะ YSL Y Eau Fraiche 60 ml 80 เหรียญ 100 ml 97 เหรียญค่ะ ซึ่งจะราคาเท่ากับตัว EDT เลย EDP 60 ml 97 เหรียญค่ะ และ 100 ml 125 เหรียญค่ะ ตอนนี้ผ่านมา 15 นาทีนะคะ ในความรู้สึกนุ้ยเขาจะออกลาเวนเดอร์เพิ่มขึ้นนะคะ บวกกับกลิ่นเขาจะยิ่งชัดเจนมากขึ้น ความเป็น citrus หรือว่าขิงก็ยังคงอยู่นะคะ แต่ว่าลาเวนเดอร์เนี่ยมันยิ่งทำให้กลิ่นเนี้ยออกแนว forgery แล้วก็ดู โปร่งใส ดูสะอาดมากขึ้นนะคะนุ้ยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะเจอราเนียมด้วยเพราะเจอราเนียมเนี่ยมันจะมีความเผ็ดๆอยู่ เพราะในเนี้ยมันจะมีความเผ็ดๆหน่อยนึงคล้ายๆในทำนองแบบพริกไทยเพิ่มเข้ามาด้วยมันมีความ fresh จะออกแนวขมๆนิดนึงนะคะ มีความเป็น woody เพิ่มขึ้น คือมิติเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยเท่านั้นเองมันไม่ได้แบบเยอะแยะมากมายนะคะ และต่อจากนี้เนี่ยกลิ่นจะไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงแล้วค่ะ EDT และ EDP ค่อนข้างคล้ายกันมากๆ แต่ในความรู้สึกนุ้ยรู้สึกว่าตัว EDT จะมีความ sharp มากกว่านิดนึงอะค่ะ คือกลิ่นเนี่ยโทนเดียวกันเลย ถ้าเพื่อนๆสนใจเนี่ยสามารถไปฟังแบบละเอียดของนุ้ยได้ที่คลิปนี้นะคะอ่ะแต่ว่าพอมาถึงตัว Fresh เนี่ยณจุดๆตรงเนี้ยนุ้ยรู้สึกว่ากลิ่นไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันมีความคล้ายๆ เขาลดความหวานแล้วก็ไม่มี sage อะค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่มีกลิ่นออกแนว sage sage สำหรับนุ้ยอะบางทีจะออกแนวสารเคมีบวกกับคาวนิดๆอะค่ะ ซึ่งในนี้จะไม่มี แต่ตรงนี้จะเป็นลาเวนเดอร์มันก็เลยดูสะอาดกว่านะคะ แล้วก็ไม่มีความหวานข้นติ๊ก แต่พอรวมๆแล้วเนี่ยดมอ่ะจะรู้สึกได้เลยว่าเขาเป็นญาติญาติกันนะคะสำหรับนุ้ยนะคะรู้สึกว่าตัว Eau Fraiche ใช้ง่ายมากกว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบกลิ่นที่ออกแนวฉุนจัดๆเนี้ยเพราะว่าตัว EDT และ EDP เนี่ยค่อนข้างกลิ่นแรง ตอนที่นุ้ยครั้งแรกลองตัว EDT และ EDP เนี่ยนุ้ยลองในช่วงหน้าร้อนนะคะ นุ้ยยิ่งรู้สึกแบบฉุนมาก พอมันในลองในหน้าหนาวเนี่ยนุ้ยก็ไม่ได้รู้สึกว่าเขาฉุนมากเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าดมใกล้ๆก็แอบฉุนนิดนึงอะค่ะ ในขณะที่ Eau Fraiche เนี่ยรู้สึกดมสบาย แอบเบาไปนิดนึงสำหรับหน้าหนาวนะคะ EDP และ EDT อะค่ะสามารถใช้ได้ในหน้าหนาวสบายๆเลย ถ้าเพื่อนๆอยากให้กำลังใจนุ้ยนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์และกดแชร์นะคะ เพื่อ community ของเราจะได้ใหญ่ขึ้นนะคะ และถ้าเพื่อนๆอยากพูดคุยและรู้จักนุ้ยมากขึ้นนะคะ สามารถติดตามนุ้ยได้ในทางช่องทาง IG หรือว่าทาง Facebook Page ตอนนี้ผ่านประมาณ 40 นาทีนะคะ ตอนนี้อากาศค่อนข้างเย็นของวอชิงตันนะคะ และกลิ่น fresh เนี่ยจะ drop ค่อนข้างเร็วสำหรับอากาศเย็นนะสำหรับอากาศร้อนที่เมืองไทยเนี่ยนุ้ยเดาว่ากลิ่นมันจะไม่ได้เบาเท่านี้นะ ตอนนี้คือกลิ่นค่อนข้างแบบเบานิดนึง โดยเฉพาะถ้าเกิดผ่านไป 1 ชั่วโมง แต่ว่าเป็นเบาที่รู้สึกว่ามันก็สะอาดสบายดี ยังคงกลิ่นออกทำนองเดิมกลิ่นเขาจะออกแนวหวานข้นๆ แต่ว่าเนื่องจากกลิ่นเบาทำให้เป็นหวานข้นที่ดมง่ายกว่าทั้ง EDT และ EDP อะค่ะ ยังไม่หวานเท่ากับ EDT และ EDP นะคะ เนื่องจากว่าเขายังมีความ bright อยู่ มีความเปรี้ยวอมหวานของในช่วงแรกเนี่ยอยู่ตลอดเวลากลิ่นจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากเพียงแต่ว่าเบาลงเรื่อยๆ แต่พอช่วงหลังเนี่ยรู้สึกว่าความหวานมันจะออกแนวเหมือน olibanum อะค่ะจะออกแนวข้นๆนิดนึง หวานอมเปรี้ยวแล้วแบบมีติ่งเผ็ดหน่อยๆอะค่ะ แต่โดย overall แล้วอะยังคงเป็นที่กลิ่นที่ค่อนข้างโปร่งใสนะคะ EDT และ EDP จะมีความคล้ายคลึงกันมาก คือความหวานข้นตั้งแต่แรกเนี่ยยังคงอยู่ตลอดเวลา ความเป็น sage ของเขาเนี่ยมันจะชัดเจนกว่า Eau Fraiche ค่ะก็หวานกว่ามากชัดกว่ามากเลยนะคะ ส่วน Live เนี่ยรู้สึกว่าเขาแตกพวกออกไปเขาไม่ได้เหมือนทั้ง 3 ตัวนี้ Live ในความรู้สึกของนุ้ยเหมือนกับการเอา Chanel กับ Dior ประมาณนั้นนะคะ เป็นรวมๆ blend รวมๆ แล้วถ้าเพื่อนๆอยากรู้รายละเอียดนะคะ ในการรีวิวก็ไปดูที่คลิปนี้ได้ Y Live ค่ะ หวานเข้มข้นกลิ่นชัดกว่า Eau Fraiche ค่ะ Eau Fraiche นี่มีความรู้สึกว่ามันให้ความรู้สึก summer มากที่สุด กลิ่นจะติดผิวได้บางๆสำหรับหน้าหนาวนะคะ ได้ไปเรื่อยๆเป็น 8 ชั่วโมงเลย แต่ในขณะที่ EDT EDP แล้วก็ Live เนี่ยเขากลิ่นจะชัดกว่ามากๆแต่ว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดเป็น summer เนี่ยกลิ่นเขาน่าจะชัดเจนกว่านี้ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้แบบตื่นเต้นอะไร ถ้าดมเนี่ยจะรู้สึกคุ้นเคยมากรู้สึกว่ามันเป็นเวอร์ชั่นที่ดมง่ายของ EDT แล้ว EDP relax มากกว่า แล้วก็ออกแนว forgery มากกว่า เพราะว่าเขาจะรู้สึกถึงความเป็นลาเวนเดอร์เนี่ยมากกว่า แล้วก็ sage อะไรเงี้ยจะ calm down ลงความหวานจะลดลง ตอนนี้ผ่านมาประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ ทางด้าน Eau Fraiche กลิ่นเบามากๆออกแนว citrus woody ออกแนววานิลาเบาๆ หน่อยๆอะค่ะ สะอาดติดผิวนะคะ ในขณะที่ EDT และ EDP อ่ะกลิ่นเขายังคงคล้ายๆเดิมอยู่ค่ะ เพียงแต่ว่ากลิ่น drop ลง แต่ว่ายังชัดมากกว่าตัว Eau Fraiche อยู่เยอะเลยนะคะสำหรับคนที่มองหากลิ่น Office Scent ที่แบบ safe มากๆเนี่ยนุ้ยแนะนำ Eau Fraiche เลยค่ะ เพราะว่าไม่น่าจะทำร้ายใครนะคะ แม้กระทั่งหน้าร้อน แต่ว่าถ้าอยากใช้ในหน้าหนาวกลิ่นที่ออกแนวแบบเปรี้ยวหวานใช้ EDT หรือ EDP นะคะ คือในความรู้สึกนุ้ยอะ Eau Fraiche น่าจะใช้ในออฟฟิศหรือว่าไปโรงเรียนที่สุภาพมากๆค่ะ ส่วน EDT อาจจะใช้ในวันออกไปเที่ยว EDP เนี่ยสามารถใช้ไปแบบ ตืดๆได้เลยค่ะ เพราะว่ากลิ่นเขาจะชัดเจนอยู่ตลอดเวลา น้องๆที่กำลังเริ่มต้นอยากใช้น้ำหอมอะค่ะนุ้ยคิดว่าเป็นหนึ่งในน้ำหอมที่ play safe ไม่น่าจะมีใครเกลียด แล้วก็ไม่น่าจะ offensive ใครอะค่ะ คือใช้ไปทำงานไปโรงเรียนได้ ในความรู้สึกนุ้ยน่าจะใช้ไปออกกำลังกายได้ด้วย มีแค่เพราะช่วงแรกที่อาจจะหวานเยอะนิดนึง แต่พอเขา drop แล้วนุ้ยรู้สึกว่ามันก็เป็นกลิ่นค่อนข้าง clean นะคะ นุ้ยลองเปรียบเทียบกับ Beau de Jour ของ Tom Ford ที่นุ้ยเพิ่งรีวิวไปในคลิปนี้นะคะ ของ Tom Ford เนี่ยจะให้ความรู้สึก forgery มากกว่าเยอะ แล้วก็ fresh มากกว่า อันนี้มันจะเป็นเหมือนรุ่นกลางๆ ซึ่งจะดูวัยรุ่นมากกว่านะ ในความรู้สึกนุ้ย Beau de Jour จะดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าค่ะ แล้วก็ดูโปร่งใสมากกว่าด้วยนะคะ ยังไงน้องๆก็ไปลองกันดูนะคะว่าชอบไหม ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย